ทำธุรกิจสกรีนถุงได้ลายเต็มพื้นที่ แนะนำเป็นเครื่องสกรีนพื้นเรียบรุ่นนี้ ใครที่มองหาเครื่องสกรีนพื้นที่ขนาดใหญ่ ต้องรู้จักเครื่องสกรีนพื้นเรียบรุ่นนี้แล้วล่ะค่ะ นั่นก็คือรุ่นนี้โมเดล NJ7090 ถูกพัฒนาขึ้นมารองรับชิ้นงานที่มีขนาดใหญ่โดยเฉพาะ และยังรองรับพื้นที่สกรีนขนาดใหญ่และกว้างถึง 70 คูณ 90 เซนติเมตร ซึ่งเป็นขนาดพื้นที่พิมพ์ที่มีขนาดใหญ่เลยทีเดียว มาพร้อมกับระบบลมดูดสูญญากาศ ช่วยยึดถุง หรือวัสดุที่มีน้ำหนักเบาให้ติดกับแท่นเพื่อให้ได้ลายเส้นที่คมกริบกันเลยค่ะทุกคน และไม่ให้เป็นการเสียเวลา มาดูขั้นตอนการทำงานกันเลยค่ะ ลูกค้าได้สั่งเครื่องสกรีนพื้นเรียบรุ่น NJ7090 เพราะว่าต้องการรับงานสกรีนแบรนด์โลโก้ลงบนถุงพลาสติกขนาดใหญ่เป็นพิเศษ และยิ่งไปกว่านั้นด้วยถุงพลาสติกมีลักษณะเป็นแผ่นบางขนาดใหญ่ ตัวเครื่องจึงจำเป็นต้องมีระบบลมดูดแบบแยกมอเตอร์อิสระ เพื่อทำการสร้างแรงดูดยึดจับชิ้นงานให้ติดแน่นในขณะสกรีน ลายสกรีนจะออกมาคมชัดแนบแน่น และควบคุมระบบใบปาดสีและกลบสีด้วยระบบมอเตอร์อีกด้วยค่ะ และมาพร้อมตู้อบระบบลมร้อนที่ถูกพัฒนาพิเศษขึ้นมา เพื่อให้มีขนาดและพื้นที่เหมาะสมกับขนาดชิ้นงานของลูกค้า ส่งผลให้เมื่อสกรีนชิ้นงานเรียบร้อยแล้ว สามารถส่งชิ้นงานผ่านตู้อบได้แบบต่อเนื่อง ตู้อบจะทำการเร่งให้หมึกสกรีนแห้งและเซ็ตตัวเร็วขึ้น ออกมาจากอุโมงค์ก็พร้อมจะเก็บได้ทันทีเลยค่ะ ลูกค้าถูกใจเครื่องสกรีนพื้นเรียบรุ่น NJ7090 ตัวนี้มาก และสุดท้ายผลงานจะออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ ได้ตรงตามโจทย์ที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่บริษัทนิจินจำกัดโทร 0868426859 หรือทักไลน์ @NIJINPROPAD